บอมตอนนี้ค่ะทำอะไรยังไงอยู่บ้างหายไปหรือเปล่า
สำหรับใครที่มีตั๋วภาพยนตร์โรงที่ 3 นะคะ
อ๋อช่วงนี้ก็ไม่ได้หายไปครับผมก็พอดีละครก็เลื่อนการถ่ายทำออกไป
กรุณารอสักครู่เดียวค่ะ รอสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะ
ครับก็เลยตอนนี้ก็เล็งจะแบบว่าทำธุรกิจนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่
เป็นอะไรคะ
มีตั๋วภาพยนตร์
ธุรกิจที่คิดไว้
เชิญใน
อะไรนะครับ
ที่มองไว้จะทำเป็นอะไร
โรงที่ 3 นะคะกรุณารอเวลาสักครู่เดียวค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็เล็งจะทำร้านอาหารอยู่ครับ ใช่
ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ความคืบหน้าก็ตอนนี้เหลือเรื่องของ location ถ้าเกิดได้ location ปุ๊บก็เดี๋ยวจะตั้งร้านได้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างลงตัวปุ๊บเดี๋ยวจะรีบประกาศบอก
เป็นมาไงถึงมาเป็นโปรเจกต์นี้ครับทำไมถึงคิดอยากจะ
เลยครับ จริงๆอยากทำมา ตั้งนานแล้วครับร้านอาหารแล้วก็พอดีว่าถูกเลื่อนละครออกไปก็เลยมีเวลาก็เลยคุยกับที่บ้านดูว่าอยากจะลองเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมที่บ้านก็โอเคได้อนุญาตผมก็เลยคิดว่าโอเคลองทำดู
คือ
ครับ
เป็นสไตล์ไหนคะอาหาร
เรามีความสามารถด้วยเหรอเรามีความสามารถในการทำอาหารมาก่อนหรือว่าชอบกินหรือว่าชอบยังไง
จริงๆชอบกินชอบทำด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ก็เลยมีสูตรครับมีสูตรคนที่เคยทำมาก็มีกุ๊กมีเชฟที่เคยทำร้านอาหารมาก่อนครับ
เป็นสไตล์ไหนคะอาหาร
สไตล์ แอบอุบไว้ได้ไหมแอบอุบไว้ได้ปะ
อ่า
แอบอุบไว้นะ
อันนี้หุ้นส่วนมีมั้ยหรือว่าทำเองกับครอบครัวเลย
มีหุ้นส่วนครับทำคนเดียวยังไม่กล้ากลัวล้มครับกลัวล้ม
เออคาดว่าเราจะลงทุนหนักเท่าไหร่
ใช่ ลงทุนหนักเท่าไหร่ยังไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันก็อยากแต่ว่าร้านเนี่ยอยากจะให้ออกมาสวยงามแล้วก็น่าถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็
สำหรับท่านใดนะคะที่ถือตั๋วภาพยนตร์ในโรงที่ 3นะคะขอรอเพียงไม่เกิน10
เท่าไหร่ยังไม่มั่นใจครับ <laughs> สู้เต็มที่ฮะ
นาทีเท่านั้นค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ
พอดีว่าก็เพิ่งจะ
ประกาศอีกครั้งนะคะสำหรับใครนะคะที่ถือตั๋วภาพยนตร์โรงที่ 3 กรุณารอสักครู่เดียวค่ะไม่เกิน10 นาที
ดู location หนึ่งแล้วก็ยกเลิก ไปที่หนึ่ง ก็ที่ใหม่เนี่ยก็ ยังกระจายกระจายอยู่เลยครับยังไม่ได้ไปดูใหม่
เราต้องอยู่เป็นห้างหรือเป็นที่สวยๆหรือว่ายังไงที่ถึงจะต้องการในเมืองนอกเมือง
ค่ะ
ถ้าถามใจผมนะผมอะอยากอยู่เป็น stand alone ใช่แต่ว่าพอดีว่าที่ไปดูมาเนี่ยมันแบบ เจอปัญหานิดหน่อยก็เลยเปลี่ยน ก็เดี๋ยวปรึกษากับทีมอีกทีหนึ่ง ครับ
เหมือนพอเราทำเราต้องไปปรึกษาขอคำแนะนำใครที่เขาทำมาก่อนไหม
ปรึกษาแน่นอนครับก็ผมเองก็ไม่เคยแบบว่ามาทำธุรกิจอันนี้ก็ครั้งแรก
ขออภัยกับแขกผู้มีเกียรตินะ
ครับ
อย่างจุดเด่นของร้านเราอย่างเงี้ยเพราะว่าร้านอาหารมันค่อนข้างจะเยอะตอนนี้เราคิดว่าจุดเด่นของร้านเรามันอยู่ตรงไหนบ้าง
คะที่ถือตั๋วภาพยนตร์ในโรงที่ 3 นะคะ ขอรอเวลาอีกไม่เกิน 10 นาทีค่ะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ
จุดเด่นที่ผมคิดไว้นะฮะ หนึ่งเลยครับรสชาติอาหารดีแล้วก็ ร้านอาหารสวยแน่นอนน่าถ่ายรูป
เออ
ครับ
โอเคไหม โอเค